เอาละครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะฮะสำหรับการมาเปิดกาชากันอีกรอบหนึ่งสำหรับเกม Eroica นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกันในตู้ของตู้เลวี่นะฮะ ซึ่งตัวของน้องเรวี่นั้นทำอะไรได้ ใครสนละเปิดน้องเลยสิ โอ้น่าเปิดขนาดนี้ผมบอกในคลิปที่แล้วแล้วว่าน้องคนน่าเปิดนะฮะ ยังไงซะเปิดน้องลาวี่ครับเลวี่ลาวี่ก็ได้ฮะ ยังไงน้องก็น่ารักเหมือนเดิมฮะไม่ว่าจะเปลี่ยน โอ้พระสงฆ์ โอ้พระสงฆ์ ฉันไม่เคยเห็นสีขาวสีฟ้าอะไรมาขนาดนี้มาก่อนเลยนะ โอ้พูดจาออกมาไม่ถูกเลยนะครับ คุณพระ นี่มันอะไรกันเนี่ย ราวี่ นี่ พี่รักหนูไม่พอเหรอ หรือว่าขนมที่พี่ให้หนูนี่มันไม่พอใช่ไหมลูก หนูอยากได้ขนมอะไรบอกพี่มาเดี๋ยวพี่จะเป็นคนที่จะ เอาขนมมาให้หนูเองนะจ๊ะ เพราะนั้น หนูมาหน่อยนะจ๊ะเอาเหลือ3อัน โอเค ไป อาฮ่า ต้องให้เอาขนมมาล่อสินะ <laughs> ฮีโร่ใหม่อย่างนี้ออกมาอยู่แล้วล่ะลาวี่ใช่ไหม By the pack of blood ใช่ไหมล่ะ โอ้ สั่งได้จริงๆเลยเว้ยเกมนี้ สุดยอดไปเลย ได้แล้วครับผม Easy บอกแล้วเกมนี้มันรักผมฮะ Easy มากเลยฮะ สวัสดีครับราวี่เลวี่ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวพี่ให้ขนมนะน้อง เดี๋ยวพี่จะให้ขนมน้องนะครับ อยากกินอะไรบอกพี่มาได้เลย โอเค <laughs> มาดู skill แรกของน้องดีกว่าครับ skill แรกของน้องนะฮะทำ damage 1ตัวครับ 1 เป้าหมายนะฮะ 80% ของพลังโจมตีนะฮะ ถ้าเกิดอัพ Passive A นะฮะ จะทำให้สามารถที่จะดูดเลือด 10% จาก damage ที่ทำได้ ส่วน Passive B นะฮะ ก็จะมีความสามารถในการ สร้างโล่จาก damage ที่ตัวเองทำ 20% โอเค ดูดีเนาะ เฮ้ย ดูดีอยู่แล้ว 20 โลออกเนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> มา skill ที่2ฮะ skill ที่2คือทำ damage กับศัตรู 1 เป้าหมาย 110% นะฮะ แล้วก็ มีการสะท้อน damage 35% แต่โอกาสการที่จะทำให้ debuff นี้ที่ buff ตัวเองเนี่ยติดเนี่ยมีโอกาส 60% ถ้าเกิดอัพแผน B จะทำให้มีโอกาสเมื่อใช้ skill นี้แล้วมีโอกาส buff ติด 80% นะฮะ หรือ ถ้าเกิดว่าอัพแผน B ฮะก็คือจะทำให้ไอการสะท้อน damage ที่ศัตรูโจมตีมาเนี่ยเปลี่ยนจาก 35% เป็น 45% เฮ้ย น้องเป็นสายแท้งเหรอ เป็น mage แต่เป็นแท้งอะนะ หรอ แปลกๆฮะ ไหน skill สุดท้ายสิ skill ที่บอกว่า curse เหรอ ใช่ไหม skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้าย cooldown 5ทำ damage 100%กับศัตรู 1 ตัวนะฮะ มี 50%ที่จะมีโอกาสติด curse 1 turn สถานะ curse คืออะไร สถานะ curse คือสถานะที่จะทำ damage 40%เมื่อศัตรู heal นะฮะ ก็คือเปลี่ยนจากการ heal ของศัตรูเป็นทำ damage เข้าเลือดตัวเอง 40%แทน สาย ลาวี่ไม่ใช่สาย damage เนาะ ถ้าดูแล้วนะฮะ ให้ผมวิเคราะห์ดูน่าจะปั้นน้องในทางที่เป็น tank tank ถึกไปเลย เป็น mage ที่เป็นแท้งอะ งงไหม เออ เป็น mage ที่เป็นแท้งฮะตัวนี้ น้องราวี่น่าจะปั้นเป็นแท้งได้ดีเลยฮะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนาะ skill แรกก็ดูดเลือดแล้วหรือไม่ก็สร้างโล่ให้ตัวเองเนาะสองคือ skill ที่ 2 มีสะท้อน damage นะฮะ แล้วก็ skill ที่ 3 ก็ยังมีการ ลดการ heal แล้วก็เปลี่ยนเป็น damage ได้อีกนะฮะ ไม่ใช่พูดว่าลดการ heal สิต้องพูดว่า ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย heal ไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนจาก heal กลายเป็นเพิ่มการสร้าง damage ให้ตัวเองซะอีก โอ้ เฮ้ยใช้ได้นะ น่าจะ PVP เก่งเลยหรือไม่ก็บอส บางตัวที่สามารถเพิ่ม HP ได้ก็จะใช้ได้เก่งเลย สำหรับลาวี่ผมว่า ความเก่งนะน่าจะเก่งนะ เออ ถ้าให้เทียบกับตู้ก่อนหน้านั้นน่ะตู้เนี้ย ตู้ Halloween 2เนี่ย ผมว่าน่าเปิดมากกว่านะครับ น่าเปิดมากกว่าเยอะเลยอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงฮะ เพราะว่านะก็ 20 โลนะขมๆไปนะครับทุกคนนะฮะ อย่าอิจฉานะฮะ ผมบอกแล้วฮะว่าศาลเจ้าเกลือนั้นศักดิ์สิทธิ์นะ ใครมาเข้าลัทธิได้หมดเลยนะฮะ เพียงแค่คุณกดแค่ subscribe ก็พอโทษ อย่างมงาย ผมบอกแล้ว <laughs> อย่าไปเชื่อ อย่าเชื่อ บอกเลยฮะว่า นั่นแหละ นี่คือบารมีของพระเจ้าเกลือฮะ เนื่องจากว่าเราเล่นเกมเกลือๆมาหลายเกมแล้วจนเรา เป็นโรคไตขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเกมหลายเกมก็เลยเห็นใจเราเช่นเกมนี้ แต่เดี๋ยวรอดูฮะ Part of Nowhere นะฮะ อีกเกมหนึ่งที่ผมเพิ่งเล่นไป อาจจะเปิดกาชาก็ได้ เดี๋ยวดูซิว่าเกมนั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะ หรืออาจจะไม่เปิดก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่สำหรับเกมนี้ โอ้ พูดได้คำเดียวฮะว่า โชคดี แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเปิดน้องอะไรอวีก็ ปั้นน้องเป็นสายแท้งไปเลยฮะ เน้นแบบ เลือด speed เอ๊ะ เลือด speed ก็ได้ น่าจะเลือดกับ speed เน้นเลือด speed แล้วก็ลด damage ที่ได้รับประมาณนี้ ใช้ได้เลย ครับผม โอ้กลายเป็นคลิปก่อยเลยอะไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยอะเพราะว่า เขาอัปเดตมาก็ไม่มีเรื่องอะไรจะบ่นแล้วอะถ้ามีให้บ่นก็นิดหน่อยอะเช่นแบบไอ้เรื่อง บอสแต่ทุกคนผ่าน Nightmare กันยังผ่านด่าน Nightmare กันยังผมจะบอกว่าถึงผ่านแล้วก็ขี้เกียจเล่นอยู่ดีอะเพราะว่าอะไร มันไม่มี skip ให้อะคุณใช่ไหม ควรจะ มีโอกาส skip ให้ผมหน่อยได้ไหมล่ะเล่นครั้งเดียวผ่านแล้วก็ skip ครั้งต่อๆไปอะ ไม่งั้นเอาจริงผมถามหน่อย มันมีคนผ่านไหมอะเอาตัวเฉพาะตัวที่เป็นแบบตัวเพิ่ม การ drop อะตัวอีเวนต์อะเอามาผ่านด่าน Nightmare ได้ไหมอะผมว่าถ้าทั้งทีมเป็นตัวอีเวนต์อย่างเดียวเลยอะ ไม่ผ่านนะได้ Nightmare ไม่ผ่านนะ มันยากไปนะจริงๆมีทั้งอะไรนะมีทั้งสถานะมึนงงทำให้ตีเพื่อน แล้วก็สถานะ stealth ทำให้ต้องตีลูกน้องตายก่อนใช่ไหม ก็มันยากนะผมว่ามันไม่น่าผ่านมันยากไป ช่างมันเถอะฟาร์มเท่าที่ฟาร์มไหวนะทุกคน ประมาณนั้น โอเคเฮ้ยเกือบลืมไปเราไปดู ตัวของคอของน้องดีกว่าฮะ โอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดฮะขอบคุณมากนะฮะ20ต้องชินให้ได้แล้วเราต้องชินให้ได้แล้วว่าถ้าเปิดได้ปุ๊บเขาจะมาขายของเรา ไป บอกเลยครับเป็น pre-core ที่สวยงามมากเลยนะฮะเหมาะสำหรับการเก็บสะสมอย่างยิ่งยวดนะฮะ บอกเลยว่า เป็น pre-core ที่มีความสวยสดงดงามมาก skill ยังไม่ต้องอ่านก็รู้แล้วว่าควรจะสะสมเอาไว้นะฮะแต่ความสามารถนี้มีอะไรมาดูกันดีกว่า ความสามารถ pre-core ของน้องแวมไพร์ Vampire Princess หรือเจ้าหญิงแวมไพร์ของเรานะฮะความสามารถก็คือจะทำ damage เพิ่มเติม 15% หาก ศัตรูที่เราโจมตีเนี่ยเลือดน้อยกว่าเรานะฮะ โอเคแล้วก็ Active Skill นะฮะเป็น skill ที่ว่าจะทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่มี HP ต่ำที่สุดนะฮะของฝั่งศัตรูเนี่ยติด Curse ดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะอันที่สองเนี่ย ใช้เกรดต้อง40เอ๊จะว่าไป ถ้าให้เทียบกับ ตัว pre-core อื่นๆแล้วเชื่อผมครับ เชื่อผมนะว่า เอาอันอื่นดีกว่า pre-core อันอื่นดีกว่าเยอะฮะเชื่อผม จริง pre-core อันอื่นดีกว่า อย่าถ้าแบบจะเอาจริงไปเอาอย่างอื่นนะ pre-core ฮะ อย่ามาเอา pre-core นี้เลยผมว่ามันยังไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยคุ้มจริง เชื่อผมไม่ค่อยคุ้ม ไม่ค่อยคุ้มที่จะเปิดเท่าไหร่ จริงๆเชื่อผม จริงนะไม่ค่อยคุ้มหรอก ไม่คุ้มที่จะอัพเวลด้วยบอกก่อน ไม่ค่อยคุ้มอะไรนั้นอ่ะ จริง เชื่อผม ใบอื่นเก่งกว่าเยอะ จริงๆฮะ เชื่อผมว่าใบนี้ไม่คุ้มหรอกในการอัพ อย่าทำ ใช้ใบอื่นดีกว่า สุดยอด <laughs> ไป วันนี้ก็จบไปกับการเปิดกาชาแบบแห้งๆนะฮะ เพราะว่าคนมันดวงดีอะนะ <laughs> กับคลิปแค่นี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับ ไว้โอกาสหน้าถ้ามีอะไรหรือว่าทดสอบน้องน้องเก่งอะไรแค่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันยากที่จะแบบทดสอบตัวละครเนาะ มันไม่ค่อยมีด่านอะไรให้มันแบบทดสอบจริง จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะ อีด่าน Nightmare นี่ก็ยากประลมเลยนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ มันยากที่การทดสอบนะ กว่าจะแบบเก็บอาวุธได้เอามาใส่หาออฟที่ถูกต้องมาให้น้องอะไรอ่ะอีกนาน เพราะฉะนั้นก็นั่นนะครับ คุยกันได้ใน community เม้นข้างล่างอะไรได้เรียบร้อยนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงณจุดนี้นะฮะ ก็ยังไงซะก็เปิดน้องแวมไพร์เถอะครับ เพราะว่า skill น้องเนี่ยเก่งใช้ได้เลย แต่ว่าตัว pre core ของน้องนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นก็ เปิดเถอะ เพื่อความชุ่มชื่นของชีวิตเรานะฮะ แนะนำว่าเปิด เชื่อผม น้องน่ารักซะขนาดนี้ ดูน้องดื่มน้ำนั่นสิ โอ้ น่ารักน่าเอ็นดู เชื่อผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บาย